ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องช่องเจ๊ตังค์คนผู้ไทยพี่น้อง
ครับ
ถ้าจังใดก็ตาเป็นจังใดงวดที่แล้ว เขาจะได้เลข 8
อ๋อ คันบ่มีซุ่มสามตัวอย่าไปซื้อ ยังบอก
ค่ะ
แต่งวด
ตาก็บอกอยู่เนาะครับเนาะ
เออ คันสามตัวเขาจะมาเนี่ย เอาซุ่มสามตัวใส่อีก ก็จะบอกงวดจะมาคือกัน
ค่ะ
คันเขาว่าเด็ดก็ คันบ่มีสามตัวเขาจะไปซื้อ คันสามตัวเกี่ยวเขา เขานำสามตัวใส่เลย
ค่ะ
มันบ่ผิดถึง 10 งวดดอกเนาะตาเนาะ <laughs> มันต้องเข้าตรงๆ สักงวดหนึ่งแหละ
จักยามไหนมันจะเข้าซิงเฮาเนาะเขาปั่นอยู่กรุงเทพฯ
ครับ
เนาะ
ครับ
เขาบ่ว่ากันดอกของมื้อนี้
เป็นเลขแนวทางเนาะตาเนาะ
แม่น
ครับ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะดู
มันออกวันหยัง
เพื่อความบันเทิงนะครับเด้อ วันเสาร์ครับ
ศุกร์ บ่วันศุกร์บ่
เนี่ย
วันศุกร์
ดูปฏิทินใหม่ก่อนนะ ปิด แต่ก็วันศุกร์มาตาเนาะ
ออกวันศุกร์
ครับ
16
พี่น้องคะ เลขนี่คือสิออกวันศุกร์เนาะค่ะ คุณตาเนาะ
ฮอด 4 โมงพุ้นล่ะวันศุกร์
ครับ
ไปว่าวันเสาร์ดี
เลขประจำวันตัวใดล่ะตา
พี่น้องกันต้องบอกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคลิปของอันแม่ขี้เมื่อนั้นได้ลงคลิปไปเนาะ มันเป็นบอกเข้าใจผิดว่าเป็นวันเสาร์นะคะ จริงๆ มันจะเป็นวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะ
คือว่าแม่ขี้เพิ่นมักเลขเบิ้ลบ่ เพิ่นว่าถามมาวันเสาร์มันจะเป็นเบิ้ลเพิ่นว่า
เป็นวันศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง อ้าว อากาศคือเป็นจังสี่คือดีแท้ ฝนกำลังสิตกบาดนี่พี่น้อง
ตายอยู่บ่
ถ่ายอยู่
ไปสูบยากับพิษไปคนแม่ก็มีจังกินมาแล้ว
ขี้พิษเบิด
พี่น้อง เป็นวันศุกร์นะคะ ไม่ใช่วันเสาร์
โอ้ย เลข 55 ผิดแล้วก็สั่น
ผิดตัวมัน 6
เอารถสิออกได้บ่เนี่ยฮะ แจ้งชัด บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องนะคะท่านผู้ชม อากาศก็ดีมาก ฝนก็กำลังสิตก ตกได้แป๊บหนึ่งหยุดแล้ว ดีอีหลี เป็นจังไดนอนฝันอยู่บ่ ต่องวดบ่
บ่ล่ะ
บ่ได้ฝันดีคือเก่าเนาะครับเนาะ
ฝันดีนะ แต่เราก็อย่าลืมตัวเก่านะ มันฝันงวดเก่ามันบ่ออกหา มันก็แล้วแต่เนาะ
ครับ ก็เป็นความฝันเล่าสู่กันฟังเนาะครับเนาะ
ก็เห็นเขาว่ายังย่างอยู่บ้านเฮาซื้อว่าฮ้วนซื้อคักเด้ เขาเจ้าปั่นอยู่กรุงเทพฯ ว่าก็เลยบอก
ครับ
ซื้อผัดว่าอันเครื่องกาห้วยบ่เอาแล้วก็เลยบอกห้วย ก็แจ้งก็บอก
แสดงว่าถืกเลขดังเนาะครับเนาะ
ผ้าศอกเนาะเลขเครื่องกาห้วยเศร้าๆ ว่ะ ก็เลยบ่ซื้อ ก็เลยบ่ซื้อเลย ก็บ่
บ่ได้ซื้อเลย
บ่ได้ซื้อจักบาทเลย
ครับ
คันแม่นจัง <laughs> คือตัวนี้ยังเสียนะก็เลยว่า แต่งวดนี้มันออกวันศุกร์
เลขออกวันศุกร์บ่ครับ
ศุกร์
เลขประจำวันตัวใดครับ
ศุกร์ทั้งวันบ่อ่ะ
เออ ฮอด 3 โมง 40 พุ่นล่ะ
ครับ
สำหรับงวด
เลขประจำวันเนี่ยของตายุทธเป็นตัวใดครับวันศุกร์เนี่ย
ที่วันศุกร์
ครับ
มัน 6992
692 ครับ อันนี้มันเลขสูตรของคำนวณบ่ครับ 692 เนี่ย
ก็เลข
ได้สามตัวเลย
เออ เลขคำนวณนี่ล่ะ เลขสูตรนี่ล่ะ
ครับ
คันบ่มีซุมนี้อย่าไปซื้อใส่
ครับ
มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งแกมมานำ คันบ่เข้าเด้นี่
692 เนี่ยครับ
692 นี่ล่ะ เขียนไว้โลด
ครับ จดไว้เนาะครับเนาะ
จดไว้ คันเขาเจ้าว่าเด็ดๆ มาตัวใดเอาซุมนี่ใส่นำ คันมีเก้า มีหยัง มีสอง มีหก ใส่นำเลย เห็นบ่ ผู้แดงมา 38 มันมีอยู่ในวงเล็บก็เลยบอก
<laughs> แม่นบ่
เพิ่นน่ะบอกว่าให้กลับ
บ่
มันออก 8
<laughs> มันซื้อ 38 บ่พ่อแดง
38
เพิ่นบ่ให้กลับบ่ครับ
โอ้
มันอยู่เข้าตัวนั้นแม่นบ่ล่ะเข้า
ครับ
16 กับ 38
โอ้
ในสูตร
ค่ะ
ก็บอกให้อีตีไปซ้ำ เขียนวงเล็บมันนี่ตัวนี้
ในสูตร
ในสูตรมันเข้านี่มัน
16 กับ 38
เออ มันมี
เอา แปด เจ๊ตังคือบ่ได้เอาลง
แปดนำเฮาก็มีแม่นบ่
มีแต่แปดนั่น
แต่ว่าเพิ่นเน้นล่างอย่างเดียวเนาะครับเนาะ
เออ ว่าล่างอย่าง ล่างอย่างเดียว อย่าไปกินข้าวปั้นอยู่กรุงเทพฯ
แต่ว่าตรงเลยครับ 38 ลงล่างอีหลีครับเมื่อกี้
มันก็ออก 83 เดี๋ยวมันสิเข้าบ่แม่นบ่
ครับ
มันก็บ่เข้าหรอก
โอ้ ก็ต้องกลับแล้วเนาะ
เออ
ซื้อเลขบ่กลับมันก็ตับแตกเท่านั้น
<laughs> ผู้ใดกลับก็โชคดีเนาะครับเนาะ
มันมาเข้ามีแปด มีหยังน่ะ มีหก มีหนึ่งอีกซ้ำนะ ต้องวงเล็บไปตีไปเอาตัวนี้ว่ะ มี 16 กับ 38 วงเล็บตัวนี้ว่ะ
ครับ
เพราะมันเขานำเลขสูตรนะ
อ๋อ ครับ ครับ
คันพูด
ตายศไปบอกยายตีบ
ก็บอกตีไปเขียนให้อย่างดีแล้วก็วงเล็บไปอีกสองตัวนี้ล่ะ
ในงวดที่ผ่านมาบ่ครับ
งวดผ่านมา
โอ้ แสดงว่ามันเกิดโชคดีเนาะครับเนาะ
มันก็นำบ่ถืกแล้ว
บ่ถืก
นำเลขบ้านบึง ผู้เพิ่นป่วยพุ่น
อ๋อ ครับ
บ่ โอ้ บ้านบึง โอ้ย คนซื้อหลายเด่นนะ
งานบ้านบึงว่าป่วย
เออ ปกติก็ว่าออก บ่เจ๊ตังไปตามรถบ่ออกพี่น้อง โอ้ย ได้ติงดูแลกล้องคอยสิล่ม
ก็เลยว่า โอ้
กล้องแฮงบ่ได้ใส่ขาใหญ่มันสั่น
นี่มันก็เจ้านั่นก็
แล้ว
692 นี่ คันมีจุ่มมีเก้ามีสองมีหยังเขา
เลขหลักมันบ่
เขาเก็บชุดนี่ใส่น้ำกัน เขามีตัวนี้ที่ว่า
เลขหลักมันบ่อันนี้
เลขหลักตัวนี้อะ คันไม่ชุดนี้อย่าไปซื้อใส่
692 เลขหลัก ตายุทธ เลขตั้งหลักมันบ่
ถูกต้อง เลขสูตรนี่ละ
เป็นเลขสูตรนะคะท่านผู้ชม
คันเขาเจ้าดังๆ เอาซุมนี่ใส่น้ำ คันเขามาแอวน้ำซุมนี่ติดน้ำ เขาซื้อน้ำเขาเจ้า
หอยไป
หอยไปโลด ซุมอื่นคันบ่ติดซุมนี่อย่าไปซื้อใส่โลด
ถ้าบ่ติดอย่าไปซื้อใส่ แต่ว่าของตาก็คือ ต้องมา
ต้องมาตัว คันบ่เข้าตัวใดตัวหนึ่งต้องเข้า
สามในสองนี่ต้องมาเลยแม่นบ่
เข้าเลย คันให้สาม เข้าเลย ตัว เห็นบ่ แปดนั่นเข้าแม่นบ่
ค่ะ
ผมอยากได้สามตัวตรงๆนะครับ
มันก็บ่แน่ล่ะเขาปันอยู่กรุงเทพฯ พุ่นเนาะของพวกนี้เขาจะไปเขาเอาไว้ก่อนแต่ว่ากันเขาเจ้าว่าคักๆกันมีเกี่ยวกับซุ่มนี่เขาซื้อไว้นำโลดตีกลับโลดเดี๋ยวว่าฟังเด้อ
<laughs> ครับ ครับ
ก็แปลกเนาะเลขตายุทธบ่ได้เข้าตรงมาโดนแล้วแฟนคลับก็ยังให้ตามเถอะเด้คนอีหยังพี่น้องแสดงว่าเข้าเจ้าอาจจะเอาไปประกอบ
เออประกอบ
เจ้านั่นเจ้านี่แบบว่า
ก็บอกกับเจ้าเลยคันบ่มีซุ่มนี่อย่าไปสิใส่บอกเลยมีสามตัวคันบ่มีซุ่มนี่อย่าไปสิใส่
สิเบิ่งเนาะ 692
692คันมีเกี่ยวตัวนี้ใส่เลย
ถ้ามันไม่มาด้วยกันมันก็คือใครมีก็ให้มาดูตัวนี้เอาไป
ขอให้มันเข้ากับน้ำซุ่มนี่จับคู่ใส่กันเลย
จับคู่
692นะบ่ครับ
คันบ่มีซุ่มนี่ไม่ดังอย่าไปซื้อใส่เลย
แต่บ่มีเนี่ยซุ่มนี่บ่มีเอวนี่คือบ่ได้เลยเห็นบ่
ถูกต้องเขาว่าดันมากว่าตัวนั้นโอ้692เขาว่ามีหกบ่นี่ยังเขามาตัวอื่น มันหกเขามีใส่เลยบัด
งวดที่แล้วของตายุทธเขาเลข8เนาะค่ะ
เขาเรียกแปลงไม่ตัวหนึ่งก็ยังเขา
ค่ะ ค่ะ
กันก็เรียกบอกบุญตั้มนี่เนาะ
ครับ
กันบอกเขา
เจ้าพับ
ก็บ่เป็นหยังหรอกครับ เลขสูตรของคำนวณของคุณตายุทธเนี่ยถ้าเขามันจะเข้าตรงๆเลยสามตัว
แม่นขันบอกเขาก็จะมีตัวหนึ่ง
ครับ ติดมา
ติดมาอีกจะบอกเลย
ครับ ตายุทธเพิ่นก็ให้หางเดียวนะครับเนาะ
ค่ะ
เท่านั้น
692เพิ่นให้หางเดียวก็จับครัวเด้อครับเด้อให้ตัดเด่นสองตัวก็6226 9669 2992มีแค่นี้เนาะครับเนาะ
เท่านั้นเท่านั้น
ครับ
ว่าหลายละเบิ่งเลขจะน้อมก่อนเด็กจะน้อมว่าเขาดินมาเดี๋ยวเอาซุ้มนี่จับใส่กันบ่มีซุ้มนี่อย่าไปใส่
ครับ ครับ
อย่าไปเล่นใส่
อืม
กันบ่มีในสามตัวเกี่ยวอย่าไปเล่นใส่
เจตังเนี่ยพ่อน้อมให้เพิ่นให้ตัวใดครับเนี่ย
เลขพ่อหนอม
งวดนี้บ่
อยู่ในสมุดนั่นแหละค่ะ
ครับ
เบิ่งกันนะงวดที่มานี่
เปิดเบิ้งค่ะอยู่หันละค่ะเอาเปิด
เลขคุณพ่อน้อมเด้อครับเด้อ
จับเจอจะไปเปิดขามแม่
พอมัน692เลย
ครับ นี่ 69ครับ
ใส่ของตาหนอมมีตัวใดก็โอ้เราวิ่งหก
6116 6996 วิ่ง6 บนล่างนะครับ
อ้าว เข้าเลขเจ้าแล้วงวดนี่
ก็
ของเซียนไม้กับเข้ากันเด้6996เก่าของเจ้าอีกบาทนี่สามเจ้านี่
แต่อย่าพลาด
บ่ได้นัดกันมันบ่นี่
บ่อยบ่ได้เกี่ยวล่ะบ่ได้เกี่ยวต่าง
ครับ
คนละ
สูตร
คนต่าง
สำนักบ่ค่ะ
ไผ
คนละสำนักผู้ไทยแต่มันกลับไปก็แล้วแต่
<laughs>
บ่เห็นหน้ากันแต่พูดแล้ว
สูตรใครสูตรเผือกเลย
ค่ะ
สุดไปสุดมัน
<laughs> ครับ
แต่ มันเข้าสมมติแต่ คันอย่าไปหนีซุ่มบอกมัน
ครับ
ซุ่ม692 เส้นน่ะมามันก็มีหกบอกของเขา
ครับมีเก่าพร้อมมีสองตัว
อันนี้ส่วนนี้มีส่วนของเขาดิ
ครับ อาจจะเข้าสามตัวก็ได้เนาะครับเนาะ
มีส่วนนี่ ขันบ่มีซุ่มอย่าไปซื้อใจมันดังมากเขาอย่าไปนั่นหมด
ครับ
ต้องมีตัวนี้เขานำ
ครับ แต่ว่าคำนวณตรงวันตรงเวลาเป๊ะ
692นี่ ถูกต้องวันศุกร์
ครับ วันศุกร์เรียกประจำวันอ่ะวันศุกร์
บ่ได้เบิ่ง
โอ้บ่ได้เบิ่งหมอตา
แต่ว่าเลขสูตรในการในตัวนี้
ครับ ตรงเบิ่งนะ
เตะ อาจารย์น้อมเหมือนกัน
เห็นบ่ของอาจารย์น้อมคือของอาจารย์ยุทธบ่ค่ะ
มันคือ
ตรงกันเลยสองตัวเลยหกกับเก่ามา
692
ครับ ของหมอน้องมีตัวหนึ่งมีเลขหนึ่งนะ
มัน 69
ครับ 61 16 69 96
มันมีบ่ตัว
ครับ มันตรงกันอยู่สองตัวกันนาอันนี้เนาะครับเนาะนารุ่นเนาะครับเนาะ
มีนามีส่วน
เลขคือกันเนาะ เลขคือกันคล้ายๆกัน
งวดนั้นบ่เข้ากัน
ครับ
ต่างคนต่างโอ้ยบ่เข้ากันขาดทุนบ่ถือมันก็มาแปดนี่ว่างั้น เขาแปดตัวเดียว
ครับ
เลขสูตรมา
แต่ของอันตายุทธเขาเลข8เนาะค่ะเนาะ
ก็ได้วงเล็บ38เลขใจตัว38มา38ให้ตีบ16มีหนึ่งมี16มาติดก็มีสองตัวซุ้มอื่นตัดออกตีบคือวงเล็บใหม่16กับ38
ครับ แต่ว่าแต่หยุดคำนวณมาดี
อันนี้คือเจ้าบอกฮะเอาเจ้าตังค์บ่ได้เด้อนะ
บอกอีตีบแล้วเขียนให้อย่างดีพูดเดียว
คือว่าบอกแอดมินแน่
บ้านนี้เพิ่นไปดึงเลขบ้านเบิ่งปุ๊บป่วย
อ๋อมันเขว
โอ
คุยไป้
ยพี่น้องเลย
โอ้ ยจะสิว่าอย่างนั้นก็
ระวังปากกาหล่น
มันก็ซอยเรือว่าอะไรแล้วสูบอกมันได้บอก
ครับ
ค่ะพี่น้องค่ะ กะคือว่าเนาะ มื่อนี้แต่ยุดเพิ่นมาเล่นน้ำลูกน้ำหลานพี่น้องเพิ่นก็เลยเว้าสู่ฟัง
เพิ่นเอาตัวเลขมาส่งหอดบ้านเด้อเหมือนนี้นะครับ
โอ้ใช่หอดูก่อน
692เด้อครับเด้อ
นี่ล่ะ
เป็นเลขสูตรคำนวณของคุณตาหยุดเด้อ
ขันกาตัวนี้มันซื้อใส่
ครับ
ประกาศซุมนี้คือบ่ต้องเลยเนาะ
เขาเจ้ามันดังๆเอาซุ้มนี่แจมน้ำกันมีแจมน้ำซุ้มนี่ใส่น้ำเป็นน้ำพระเจ้า
ครับ
ค่ะ
เพื่อมันจะตรงกับเมาอีกสั่ง
ติดไว้เลย
ครับ มันใจจักเปอร์เซ็นต์ตา
โอ้ยมันแปรร้อยพุ่นแล้วขันบ่มีซุ้มนี่
อ๋อเอาไปแปะลอยเนาะครับเนาะ
ขันบ่มีซุ้มนี่อย่าไปคิด
เลขสูตรคำนวณของคุณตาหยุดเด้อครับเด้อเวลาเขามันจะเข้าสามตัวตรงๆเด้อครับเด้อ ถ้าเข้าส่วนมากจะเข้าสามตัวตรงๆเนาะครับเนาะ
มันเป๊ะไปเลยขันบ่เขาที่มีเขาตัวหนึ่ง
ครับ อ่า
ที่มีตัวหนึ่งเขา
ครับ
ซุ้มก็จะมาดังตรงซุ้มนี่มีประกอบน้ำเรียกอาจารย์ไหนครับขันบ่มีซุ้มนี่เขาอย่าไปซื้อที่ว่าให้ฟัง
ครับ ครับ
ขันบ่มีนี่สามตัวเขาจะมาประกอบน้ำตัวนั้นคุณมีแน่ๆนี่เขาต้อง ติดกันมันก็เขาก็เจ้าคักมันต้องมีตัวนี้692นี่
ครับ
ก็มี
692นะครับ
ก็เจ้ามี61 6ยังมันหกติดน้ำมีเก้ามียังห้องติดน้ำเลยอาจจะมีส่วนเขาเนี่ยมัน
ค่ะ
ก็เลยแต่บ่พลาด
ครับเด้อ
เอาพี่น้อง
เรียกสูตรหวยคำนวณของคุณตายุทธนะครับเพิ่นมีแค่นี้เด้อครับเด้อแคปหน้าจอไว้เด้อครับเด้อแต่คุณตายุทธมั่นใจ100 เปอร์แม่นบ่
100%
<laughs> 100 เปอร์เด้อครับเด้อ
กันบ่มีกันไม่กันเรียกดังๆต้องมีซุ้มนี่เกี่ยวน้ำ
ครับ
ต้องมีตัวนี้เขาตัวใดตัวหนึ่งก็บ่เขาเขาเป๊ะเลย
ครับ
ก็เท่านั้นล่ะ
เอาแคนแคนๆซ้ำนี่สามโตแคนแคน
เท่านั้นล่ะอาจารย์น้อมมันเข้ากันอยู่หมอของอาจารย์น้อม
ใช่ป่ะครับ
อาจารย์น้อมตัวใดยังไง
เอากับ69ของเจ้าเลยแหล้ว
นี่
6996เลยแหล้ว ตัวเดียวซ้ำตัวเดียวกันเด้เดี๋ยวนี้
โอ้
ซ้ำตัวเดียวกันเด้
เลขสูตรมัน692
ครับ
6996ของเพิ่นก็มี
อ้าวเลขตรงกันดีเนาะครับเนาะ
ของอันเซียนใหม่คือกันตัว6996วิ่งหกอีกต่างหาก
โอ้แสดงว่า
วิ่งตัวไหนคุณตาลืมถาม
ยัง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 
อ๋อ
เอาตัวเดียวยังโมได้เนาะครับเนาะ
ยังยัง
อ๋อ
ครับ
แต่มันมีส่วนสามตัวนี่ต้องเข้า
อ๋อแสดงว่าตายุทธว่าท่านได้ให้เลขวิ่งกันบ่นี่
ไม่ไม่
อ๋อใกล้ๆมือเดี๋ยวสิถามอีกที่หนึ่งเนาะ
ครับครับว่ากัน
นะคะท่านผู้ชมเอาสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณตามากๆนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับขอฉกๆมันมาน้ำกัน
โชคๆหวานๆพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ยับตัวเลขเนี่ยตา
692
692
692 สวัสดีค่ะ